สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่
วันนี้เราค่ะมาแก้ กล่องสุ่
ม
ม NamNeung little kids
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ
วันนี้เราค่ะมาแก้ กล่องสุ่ มค่ะ
มีกล่องสุ่ม Crybaby X Powerpuff Girls นะคะ
แฮปปี้ เขาโก
แล้วก็
ค่ะ
มอลลี่
ลอลลี่
นะคะ
นะคะ
อาร์ตไลท์นะคะ แล้วก็
น่ารัก
ซาปอร์ตไลท์นะคะดู
สปอร์ตไลท์ค่ะ
ละน่ารักมาก แล้วก็ เบบี้มอลลี่นะคะ
อิสมันเรียค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามา แกะ
กล่องส้ม
กล่องสุ่มคือวันนี้มี4กล่องนะคะ เดี๋ยวจะมา
ตีตื่นเต้นเนาะ
เริ่มแกะกันเลยน้ำชาจะแกะอะไรก่อน
เขาเกิล
โอเค อยากได้ตัวไหนอ่ะ
อยากได้ตัวผู้หญิงค่ะ
โอเค มาเปิดเลย ทุกคนตื่นเต้นมากห้ามดูการ์ดนะ เอาแต่กล่องเอ้ย เอาแต่ถุงไป ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าน้ำชาจะได้อะไร ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เอา ถุงออกไป
นี่ค่ะเราได้โบโจโจ้แบบตัวน่ารักมากเลยค่ะ
เป็นตัวแบบเป็นลิงนะคะ ในเรื่องเนี่ยแบบร้ายกาจมากนะคะ นี่เป็นตัวร้ายของเรื่องเลยนะคะ นี่น่ารักมา
นี่นะคะจะมีกล้วยอยู่นะคะ
ก นี่ค่ะ ฮะ เสียบไม่ได้
และพี่พี
นี่ทุกคน
นี่ แค่พี่แค่พี่แค่พี่
เขาก็จะแถมกล้วยมาให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก โอเค เอามาตาเราอ้า ยา <laughs> ตื่นเต้นน่ะ เอาขยะลงไปสิ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ แต่เราคิดว่าเป็นบาโบ้เป็นแบบนอนนะคะ เดี๋ยวมาแกะเลยอ่ะ อุ้ย น่ารักมาก นี่ค่ะ เหมือนเป็นแบบน้องบาโบ้กำลังนอนอยู่ตรงหมอนนะคะ แล้วมีน้ำตาไหลออกมาด้วย น่ารักมากเลยนะคะ นี่สวยมากแบบเลิศนะคะ
นี่ค่ะเขาก็ลอยด้วย
ใช่ค่ะแบบลอยนะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะน้ำชาลองรีวิวสิ
นี่คือบับเบิ้ลที่เขากำลังนอนอยู่นะคะและ ตรงหมอนนะเปียกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แบบน้ำตาไหลมาแล้วหมอนก็เปียกนะคะ นี่ผมเป็นสีเหลืองนะคะ หนังยางมัดแบบน่ารักมากเลยนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลย โอเค แล้วฉันอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัว นี้แล้วก็ลาบูบูแล้วก็ แล้วก็แพนด้าแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวที่เราเก็บตัวบ้าไว้นะคะแล้วก็ซีเข็ด
โอเคมา
เป็นฮัชชิบูบูนะคะ
ดึงเลย
เก็บ
ทำดูการนะ
อู้
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำหนึ่งก็ไม่เห็น
จับอุ้ย
น่ารั
ได้ตัวอะไรโชว์ให้เขาดูสิ
ก นี่ค่ะน่ารักมากเลย
มันเป็นตัวยังไง
มันจะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ
พ็อปนะคะพ็อปก็จะมีประมาณนี้เลยดูนะคะ ชื่อตัวอะไร น้ำชาใส่พ็อปฝนเนี่ยล่ม แล้วก็มี
ลิลิโอ
ชื่อลีลีโอนะคะ
ไอ้โลโล
ฮะ
ลิลิชื่ออะไรนะ
<laughs>
ชื่อตัวอะไรนะ
แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย ไม่อันนี้มันเอาไว้ตรง แบบ อ๋อเอาไว้ข้างหลังน้ำชาติดอันนี้ก่อน แป๊บนะคะทุกคนขออนุญาตติดพ็อปแป๊บนึงนะคะแล้วก็วางไว้ข้างหลัง นี่นะคะเหมือนน้องแบบ
ลิลิ
อยู่บนน้ำนะคะแล้วก็ถือร่มนะคะแล้วก็มีหยดน้ำ นี่นะคะนี่
ลิลิออส
ลิลิออสนะคะ
เฮ้ย
ฮะ นี่นะคะน่ารักมากนี่เป็นน้องผู้ชายนะคะผมสีฟ้าถือร่มอยู่นะคะ
เนี่ยอันนี้หมุนได้
แล้วมีรองเท้าตรงนี้ด้วยนะ น่ารักมากโอเคเนี่ยมาของเราเลยนะคะแต่ของเราเนี่ยจะเก็บเป็นมอลลี่
เฮ้ยลาบูบูตองเป๊กกี้
อะไรนะคะโอเคมาเลย ตื่นเต้นมาก
เป๊กกี้
ตื่นเต้นอ่ะทุกคน
เลเบบี
ลาบูลาบู โหตัวใหญ่มากทุกคนตัวใหญ่แบบชาข้ามดูการ์ด
เฮ้ย
ห้ามดูการ์ด
คิดว่าจะเป็นตัวเนี้ย
ทุกคนเราไม่รู้เลยนะคะโอเค เปิดเลย
พี่นี่จะได้ตัวเนี้ย
โอ้ยอย่าบอกสิว้า น้ำชารู้แล้วว่าทำไมน้ำชาต้องบอกพี่ด้วย
เออ
เขาจะเป็นตัวน้องจะใส่ชุดสีเขียวนะคะแล้วก็มี ขาวอยู่ด้วยนะคะบนหัว นี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะนี่ประมาณนี้เลย เฮ้ยอย่าแกะ นี่ทุกคนน่ารักมากเหมือนน้องยืนอยู่บนกล่องนะคะ โอเคเดี๋ยวมาตัวต่อไปเลยน้ำชาอยากได้ตัวโอเคมา ห้ามดูการนะ เอา ดึงสุดๆดึงแรงๆ เอาถุงออกมาแล้วเอามาให้พี่ โอเคทุกคนมาน้ำชาจะได้ตัวอะไรอะเอาถุงออกไป โอเคตื่นเต้นอะ อะไร
อยากได้
เอ้ยตัวที่น้ำชาอยากได้ค่ะทุกคนช่วยให้เขาดูสิน้ำชาอยากได้ตัวนี้อยู่พอดีเลยค่ะทุกคนนี่พ็อปโอเคเดี๋ยวพี่แกะให้นะนี่นะคะพ็อป
ว้าว
ตัวที่น้ำชาอยากได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคอะใส่พ็อปเลย พ็อปนะคะก็เขาก็จะแถมอันนี้มันคืออะไรอะ
มันเครื่องดนตรีป่ะลูก
มันเป็นเครื่องดนตรีอะทุกคน มาเอาวางไว้ตรงนี้
เอ้ยอย่าพึ่ง
ไม่ใช่มันเอาไว้ตรงนี้
นี่คะ จะเป็นอย่างนี้เลย
แล้วก็วางตัวน้อง นี่ทุกคนประมาณนี้แล้วในหัวน้องนี่มันมีแบบนี้ด้วยอะทุกคนมันเป็นกากเพชรนะคะ นี่ค่ะทุกคน น่ารักมาก เอาน้ำชาลองอธิบายสิ
นี่คะน้องขวด ผมน้องจะเป็น จะมีใสๆนะคะ
ใสๆ
และชุดน้องจะเป็น ชุดน้องจะเหมือนทำงานนะคะแต่ไม่รู้จะเป็นปาร์ตี้หรือเปล่า
พี่โน
อ่าฮะชื่อ
น้องชื่อพิโนเจอเจลลี่
พิโนเจอรี่เอ้ยเจลลี่ถ้าพูด
นี่คะ อัน
พิโนเจลลี่
นี้ตัวนี้ชื่อปิโนจิลี่นะคะก็คือน้องน่ารักมาก
โอเค เดี๋ยวมาแกะของเราเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก
หนูทำไม่ได้
ได้รอก่อน น้ำชาห้ามดูการ์ดนะ
ปักกี้เหรอ
ใช่ได้ตัวพี่หนึ่งชอบ
ตัวที่ชอบรู้ตัว
ปักกี้ใช่ปะ
ใช่
ปักกี้แน่นอน
ปักกี้
ว่าไงว่าแล้วปักกี้น่ารักอ่ะคือ เราชอบปักกี้เพราะว่ามันดูเหมือนเราอ้วนๆเหมือนเราเลยนะคะเอาแกะเขาให้พี่หน่อย
แก้ว
โอเค ลูกอม <coughs> แบบนะคะทุกคนแกะไม่ออกเอ๊บชิบ นี่นะคะเดี๋ยวเราเอาติดลูกอมไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ตรงนี้ เราชอบปักกี้อยู่พอดีเลยอ่ะ ก็หักมากเลยอ่ะ ชิบ โอเคนี่ แล้วก็มีกากเพชรตรงนี้ด้วยนะคะเป็นอย่างนี้เลย
เขาใส่ยังไงเขาใส่ด้าน
นี่แป๊บใส่ไว้ยังไงอ่ะ
เนี่ย
เออหงายแล้วถูก
มันต้องพับแบบนี้แล้วก็เอาน้องมาวางตรงนี้
เอาหงาย นี่วางไว้ในนี้นะคะ
หงายลูกนะมันคว่ำหนูต้องหงาย
เอาเหรอหงายเหรอ
ใช่ อ่ะน้องนั่ง
นี่เอาลูกอมตกแป๊บนะคะทุกคน ขอติดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวติดลูกอมต้องติดแน่นๆนะคะ ชึบ
น้องเขาชอบกินลูกอม
นี่นะคะเหมือนน้องนั่งอยู่บนแก้วนะคะน่ารักมากนี่
และน้องเขาก็ชอบกินลูกอมเหมือนกันนะ
ใช่เป็นตัวปักกี้นะคะน่ารักมากเลย นี่นะคะโอเคน้ำชาอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
สูงลงหน่อยสูง
โอเคทุกคนน้ำชาอยากได้ตัวไหนครับ มอลลี่เอ้ยเบบี้มอลลี่นะคะอยากน้ำชา
อยากได้ตัวนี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 ้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ
โอเคโอเคโอเคเอาแกะเลย ดึงสุดๆ ดึงแรงๆกล่องขาดแล้วน้ำชาอ่ะ ลองจับสิเหมือนตัวไหน จับ
จับดูเหมือนกันไหม
เหมือนตัว เนี้ย
ตัวนี้น้ำชาคิดว่าเหมือนตัวนี้นะคะ แกะเลย
ตื่นเต้นไม่ไหว
ตื่นเต้นไม่ไหวเหรอ
ไม่ได้ตัวที่หนูชอบ
โอ้ยได้ตัวที่น้ำชาชอบนะคะทุกคนอ่ะเอานี้
ที่หนูได้
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พลาสติกออกมาอ่ะน้ำชาลองรีวิวสิ
รีวิวหน่อยรีวิว
นี่ค่ะน้องๆจะอยู่ในกรงนะคะ
มีนกไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่แกะพอให้อ่ะ
อันนี้แพลวใส่
นี่นะคะเหมือนน้องอยู่ในกรงแล้วก็ยายประกอบเองสิไหนเราประกอบเอง
นี่ค่ะ
รีวิว
รีวิว
นี่ค่ะน้องจะอยู่ในกรงเลยก็มีนกมาอยู่ตรงขาน้องนะคะ
โอเค
และเสื้อน้องจะเป็นสีเขียวนะคะ
ผมสีอะไร
สีเหลืองนะคะและหนังยางน้องจะเป็นสี
น้องได้ตัวนั้นคอลเลคชัน
สีชมพูนะคะ
Room Exchange
รูมตัวนี้นะคะชื่อว่า Room Exchange นะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นตาเราเลยค่ะ
กล่องสุดท้ายเลย
กล่องสุดท้ายแล้วค่ะตื่นเต้นมาก
อ่านข้าวไป
เอาพบอ่ะ เอ้ยตัวทุกคนเราลืมบอกเราอยากได้ตัวนี้นะคะ อยากได้ตัวนี้
เฮ้ย น้องได้อยู่ที่ทะเลเหร้อ
ตัวนี นะคะแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะโอเค เริ่มแกะเลย
ที่ทะเล
ว้าวตัวที่สองค่ะทุกคนเย้ ตื่นเต้นอ่ะได้ตัวที่ชอบอ่ะทุกคน เพราะว่าเราดูใช่ไหมแล้วมันแบบ เหมือนมีนกมาเกาะแว่นนะคะคือมันน่ารักมากเลย แป๊บนะคะทุกคนขอใส่พับแป๊บนึง
ลองหักแล้วลูก
แม่ใส่ให้หน่อย ตัวที่เราได้นะคะ คือเราชอบมากเลยนะคะ
ชื่อตัวอะไรอ่ะ
ชื่อเอาชาแว่นมา
วิกวิกเวิล
เอาแว่นมา
เร็วๆใส่แว่นเอง
พี่มันคือของพี่
และ เร็ว
อ่ะเร็ว
นี่นะคะคือแบบน้องน่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัวชื่อว่า Big Big World นะคะ นี่เหมือนน้องกำลังอยู่ทั่วโลกนะคะ แล้ว
ใบใหญ่
แว่นเนี่ยอาร์มนกนะคะ บินมาเกาะแว่นน่ารักมากนี่ ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ ต้องไปซื้อกันแล้วนะคะ โอเค โอเค ทุกคนคือเราก็แกะไปกันหมดแล้วนะคะ แล้วน่ารักทุกตัวแล้วก็สวยทุกตัวเท่ทุกตัวเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้เราแกะกันอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ทุกคน กดติดตามเยอะๆนะคะ ถ้ากดติดตามเยอะๆเยอะๆเนี่ย เราอาจจะเอายกบล็อกมาเปิดให้ทุกคนดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ